กลับมาสู่ช่วงที่สองกับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของล้งผลไม้ไทยกับการแข่งขันในเวทีโลกค่ะ คุยกันกับคุณคณิษฐาปกินำหัง นักวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาของ TDRI นะคะ คุณคณิษฐาคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของตลาดส่งออกผลไม้ของไทยนี่ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อประเทศจีนค่ะ เป็นประเทศผู้นำเข้าผลไม้ไทยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ผลไม้ที่ส่งออกจีนหลักๆตอนนี้นะคะ
ค่ะ
มีทุเรียนค่ะ
อืม
แล้วก็มังคุดลำไยแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมค่ะ มะพร้าวน้ำหอมนี่เป็นผลไม้ล่าสุดที่ทางเมืองจีนมีความต้องการบริโภคเพิ่มขึ้นอย่างสูงมากเลยค่ะในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ความนิยมก็เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทุเรียนของไทยก็ดัง มังคุด แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ก็คือเป็นผลไม้ที่ประเทศจีนเนี่ยต้องการอย่างมาก แล้วก็นำเข้าจากบ้านเราอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เรียกว่าการส่งออกผลไม้ไทยโดยเฉพาะไปยังตลาดจีนนี่ก็เติบโตต่อเนื่อง แล้วก็เติบโตรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าย้อนไปดูเนี่ยค่ะศักยภาพของตลาดผลไม้ไทยที่จะส่งออกโดยเฉพาะไปยังตลาดจีนนี่มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้จีนต้องการผลไม้ในบ้านเราค่ะ
อันดับแรกนี่น่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของผลไม้ไทยค่ะ
ค่ะ
คือเอ่อมีคุณภาพดีเป็นมีชื่อเสียงนะคะเอ่อความต้องการบริโภคจึงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็คือ
คนจีนเขาก็รู้จักผลไม้ไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะใช่ไหมคะแล้วก็อย่างทุเรียนไทยก็มีเอกลักษณ์ใช่ไหมคะที่จีนก็พยายามทดลองปลูกทุเรียนแต่ว่าก็ยังน้อยอยู่แล้วก็รสชาติก็ยังไม่อร่อยเท่ากับทุเรียนของบ้านเราอย่างหมอนทองนี่คนจีนก็ชอบกันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรทาง TDRI เนี่ยมีการไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของโรงคัดบรรจุผลไม้ใช่ไหมคะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยสำหรับเรื่องของความสนใจของงานชิ้นนี้นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นความสนใจของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ก็เห็นว่าเอ่อณปัจจุบันเนี่ยหลงหลงจีนได้เข้ามาทำธุรกิจเอ่อโรงคัดบรรจุเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อาจจะมองว่าถ้าลงจีนเข้ามาลงต่างชาตินะคะขอเรียกว่าลงต่างชาติละกันเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะกระทบกับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการไทยนะคะคนไทยอาจจะแข่งขันไม่ได้หรือว่า ล้งจีนอาจจะมาครอบงำตลาด
อืม
นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยอ่อนแอลงไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ
ตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการเข้ามาของผู้ประกอบการต่างชาติ อย่างผู้ประกอบการจีนเนี่ยก็เข้ามาลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจส่งออกผลไม้ด้วยนะคะ ทีนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าการไปศึกษาเรื่องนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ศึกษายังไงกลุ่มตัวอย่างเป็นยังไงแล้วก็ผลการศึกษาเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าเราโฟกัสไปที่ผลไม้ส่งออกสำคัญอยู่สี่ชนิดนะคะ ก็คือทุเรียนมังคุด
ค่ะ
ลำไยแล้วก็มะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
โดย ลำไยเนี่ยจะเป็นลำอ่า ก็คือโฟกัสไปในผลไม้ซึ่งมีล้งตั้งอยู่ในจังหวัดในแหล่งเพาะปลูกนะคะอย่างลำไยก็จะเป็นทางภาคเหนือกับภาคตะวันออก
อืม
ลำไยภาคเหนือหลักๆเนี่ยที่เราลงพื้นที่ก็คือจังหวัดเชียงใหม่กับลำพูนนะคะ
ค่ะ
ส่วนลำไยภาคตะวันออกนี่ก็คืออยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ค่ะ
ค่ะ
ส่วนทุเรียนนะคะก็จะเป็นผลไม้ซึ่งปลูกในภาคตะวันออกกับภาคใต้เป็นหลักค่ะ
ค่ะ
มังคุดก็เช่นกันค่ะ ซึ่งเราก็ไปศึกษาที่จังหวัดจันทบุรีกับชุมพรนะคะ
ค่ะ
ส่วนมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยพื้นที่หลักๆปลูกเนี่ยก็มีจะมีอยู่ทางภาคภาคตะวันตกนะคะราชบุรีสมุทรสาครนครปฐมอะไรพวกนี้ค่ะเราก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะทีนี้ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะสิ่งที่นักวิจัยสนใจในการเก็บข้อมูลนี่มีประเด็นไหนบ้างคะ
เราก็ไปจะดูเรื่องกับว่าเอ่อณปัจจุบันเนี่ยมีล้งไปตั้งอยู่ในจังหวัดนั้นๆเนี่ย จำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูว่า
ค่ะ
เอ่อ วิธี วิธีการขายนะคะวิธีการตลาดเป็นยังไงบ้างนะคะและรูปแบบการซื้อขายของล้งเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือคำถามของการวิจัยนะคะที่ลงไปแต่ละพื้นที่ก็โฟกัสไปที่ผลไม้แต่ละชนิดที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆในหลายๆจังหวัดนะคะทีนี้ผลการศึกษานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าในภาพรวมนี่ ในเรื่องของผลล้งผลไม้นะคะเราก็พบว่าในช่วงหกปีที่ผ่านมาเนี่ย ล้งผลไม้เพิ่มขึ้น เป็นอย่างมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
จากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มีอยู่ สองร้อยยี่สิบ กว่าล้งค่ะ
อืม
แต่ว่าปีล่าสุดเนี่ยพฤศจิกายนปีนี้นะคะจากฐานข้อมูลของกองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชกรมวิชาการเกษตรนะคะคือล้งเนี่ย เฉพาะไปเมืองจีนนะคะถ้าจะส่งออกได้เนี่ย จะต้องไปลงทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรก่อน ณ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลล้งผลไม้ที่ไปเมืองจีนนี่อยู่ที่ สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงอะค่ะ
อืมค่ะก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยเฉพาะที่ไปจีนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ส่วน โรงคัดบรรจุถ้าแยกเป็นรายภาคนะคะ
ค่ะ
ภาคตะวันออกเนี่ยรวมภาค ภาคภาคกลางภาคตะวันออกนี่เรารวมเป็นภาค อ่าภาคกลางด้วยกันนะคะ มีตะวันตกตะวันออกด้วยกันนี่มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กว่าลงค่ะ
ค่ะ
เฉพาะจันทบุรีนี่มี เก้าร้อยสิบสี่ ลง
อืม
รองลงมาก็จะเป็นลงที่อยู่ทางภาคใต้ค่ะแล้วก็ภาคเหนือค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือจำนวนของล้งที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็สะท้อนถึงเรื่องของกระแสของการส่งออกผลไม้ไทยไปยังตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดจีนเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูสัดส่วนระหว่างล้งที่มีเจ้าของเป็นผู้ประกอบการไทยกับล้งที่เจ้าของเป็นผู้ประกอบการต่างชาตินี่สัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าอย่างอย่างที่บอกไปนะคะว่า ลงผลไม้เนี่ยส่งออกค่อนข้างมากเลยมันก็ดึงดูดนักลงทุนจีนเข้ามาประกอบการด้วยนะคะเขาก็อยากจะเข้ามาดูแลเรื่องการบริหารจัดการอะไรทุกอย่างของเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นเหตุให้ลงจีนเข้ามาดำเนินธุรกิจนะคะ
ค่ะ
จากการสืบค้นของเรานะคะเราก็ ใช้วิธีการว่าเอาข้อมูลที่ลงทะเบียน ของกรมวิชาการเกษตรพัน พันสองร้อยกว่าลงสองพันกว่าลงเมื่อกี้นะคะที่ เอ้ย อ่าสองพันกว่าลงนะคะเอามาแมปข้อมูลกับฐานข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ค่ะ
นะคะ ก็แยกออกมาได้ว่า ถ้าเป็นลงของคนไทยที่จดทะเบียนโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นลงที่คนไทยร่วมกับต่างชาตินะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยถือหุ้นเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นลงต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมค่ะก็แสดงว่าก็ยังเป็นผู้ประกอบการไทยที่เป็นเจ้าของหลงอยู่
ใช่ค่ะ
อืมค่ะทีนี้พอดูสัดส่วนของผู้ประกอบการลงเนี่ยคือที่ผ่านมาเราก็ได้ยินว่ามีผู้ประกอบการจีนเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของลงแล้วก็มาทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของการรับซื้อผลไม้เนี่ยค่ะอย่างนั้นก็แสดงว่าสัดส่วนก็ยังไม่ได้มีมากเพราะว่าส่วนใหญ่ตามสถิติแล้วก็ยังเป็นของผู้ประกอบการไทยอยู่ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะคือคือเราเคยคำนวณเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยถ้า ต่างชาติที่ถือหุ้นจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนนี่ประมาณหนึ่งนิดนิดเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามเปอร์เซ็นต์มันก็ยังน้อยอยู่นะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นในลักษณะของทางกฎหมาย
ค่ะ
ซึ่งก็ที่ผ่านมาเราก็คงจะเคยได้ยินคำว่านอมินีใช่ไหมคะอ่ะอ่าอาจจะเป็น อ่า ลงจีนเองทั้งหมดก็ได้แต่ว่าให้ไทยถือหุ้นในลักษณะนอมินีก็ได้ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างจะตรวจสอบได้ยากค่ะ
อืมค่ะดังนั้นก็คือถ้าเกิดนับกันเอาแบบที่ขึ้นทะเบียนจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนี่ก็คือตามที่ TDRI ศึกษามาแต่ว่าที่เป็นนอมินีเนี่ยก็อาจจะตรวจสอบยากนิดนึงนะคะสำหรับจำนวนของล้งที่เป็นล้งของผู้ประกอบการต่างชาตินะคะทีนี้รูปแบบของการรับซื้อของล้งนี่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเขารับซื้อกันเป็นแบบไหนมันต่างอะไรกันไหมระหว่างล้งไทยกับล้งต่างชาตินะคะ
เอ่อเท่าที่ศึกษาในเรื่องของรูปแบบการรับซื้อระหว่างลงไทยกับลงต่างชาติเนี่ย ไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะในเรื่องการรับซื้ออะค่ะก็คือว่า ลงเนี่ย จะเข้าไปตั้งจุดรับซื้อในพื้นที่ผู้ในพื้นที่ปลูกนะคะแล้วก็เกษตรกรเอามาขายวิธีแรกนะคะ วิวิธีที่สองก็คือว่าลงเนี่ยเข้าไปรับซื้อจากผู้รวบรวมหรือว่าพ่อค้าคนกลางในพื้นที่
อืม
อันอ่าวิธีที่สามก็คือว่าลงเนี่ยเข้าไปรับซื้อโดยผ่านผู้แทนของลงเองนะคะผู้แทนอาจจะเป็นคนไทยหรือต่างหรือเป็นลงของต่างเอ่อผู้แทนที่เป็นคนจีนก็ได้นะคะเข้าไปซื้อในลักษณะแบบเหมาสวนหรือไม่เหมาสวนก็ได้ ค่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ เห็นได้ อ่าเพิ่มมากขึ้นก็คือว่าลงเข้าไปร่วมประมูล ผลไม้จากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่แล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะคะโดยอันนี้ก็คือโดยเฉพาะกรณีมังคุดนะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ดีมากเลยนะคะมันจะทำให้ราคาของผลไม้ไทยโดยเฉพาะมังคุดนะคะมันไม่ผันผวนนะคะแล้วก็ราคาดีขึ้นนะคะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือรูปแบบวิธีการของการรับซื้อทำธุรกิจของล้งนะคะก็มีหลายรูปแบบเลยนะคะทั้งการไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งจุดรับซื้อไปรับซื้อถึงที่การประมูลก็มีนะคะซึ่ง
ค่ะ
ผู้ประกอบการไทยกับต่างชาติรูปแบบก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยแตกต่างค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างแบบหนึ่งนะคะคือเอ่อ
อืม
ในการในการซื้อของลงเนี่ยค่ะ มันจะมีลงใหญ่ลงเล็กใช่ไหมคะ ถ้าลงใหญ่เนี่ย เขาจะมีการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ
อืม
แบรนด์ผลไม้ของตัวเองแล้วก็ทำเนินธุรกิจแบบครบวงจร
ค่ะ
ค่ะมีการรวบรวม เอ่อคัดเกรดคัดคุณภาพขนส่งบรรจุแล้วก็ส่งออก บริษัทเนี้ยจะเป็นบริษัทใหญ่ก็จะมีทั้งของคนไทยของคนจีนอยู่ด้วยเอ่อหมายถึงบริษัทไทยบริษัทจีนนะคะที่เป็นบริษัทใหญ่เหล่านี้ค่ะดำเนินการมานานมากนะคะแต่และหลักๆก็คือว่าเขาก็จะมีพ่อค้าเครือข่ายเป็นพ่อค้า
อืม
คนจีนที่อยู่ที่โน่นเป็นคนทำตลาดให้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ล้งอีกประเภทหนึ่งก็คือล้งไทยกับล้งจีนเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นรายรายเล็กรายขนาดกลางนะคะกลุ่มเนี้ย เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นกลุ่มรับจ้างแพ็คค่ะตามคำสั่งซื้อ ค่ะก็มีรายได้จากการแพ็ค ผลไม้นะคะต้องบริหารจัดการต้นทุนให้ดีถ้าได้กำถ้าบริหารดีก็ได้กำไรเยอะหน่อยกลุ่มนี้จะมีผู้ค้ามาเอ้ยคู่แข่งมากค่ะ
อืม
แต่ก็มีความเสี่ยงด้วยละค่ะว่า
อืม
ถ้า ออเดอร์จากจีนไม่มีก็ อาจจะผู้ว่าจ้างก็อาจจะหยุดรับซื้อได้ค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือการดำเนินธุรกิจของล้งในทุกวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าในหน้าผลไม้นี่บรรยากาศของการรับซื้อของล้งก็น่าจะคึกคักนะคะตามความต้องการของตลาดด้วยแล้วก็จะมีรูปแบบก็คือเป็นแบบครบวงจรเลยอย่างที่เล่าให้ฟังนี่นะคะที่คุณคณิษฐาบอกก็คือมาทั้งหลายๆกระบวนการแล้วก็มีการสร้างแบรนด์เพื่อจะสร้างคุณภาพในผลไม้ส่งออกของไทยไปยังตลาดต่างประเทศด้วยนะคะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินกิจการของลงนี่ขอเป็นความรู้หน่อยนะคะว่ามันมีข้อกฎหมายหรือว่ามันมีระเบียบอะไรที่เกี่ยวข้องในการดำเนินกิจการของลงต่างชาติไหมคะ
เอ่อลงต่างชาติสามารถที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรเป็น เอ่อเป็นพิเศษมากค่ะ
อืมค่ะดังนั้นก็
ค่ะ
สามารถเข้ามาประกอบธุรกิจได้แล้วก็มาแข่งขันกันกับผู้ประกอบการไทยก็เหมือนกันก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการล้งเจ้าหนึ่งที่เข้ามาทำธุรกิจใช่ไหมคะ
แต่จะจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงว่าถ้าเข้ามาแล้วถ้าเป็นธุรกิจของ ของต่างชาตินะคะสามารถที่จะรวบรวมผลไม้แล้วก็ ส่งออก
อืม
ไปได้เลยแต่ถ้า
ค่ะ
เป็นผลไม้ที่ตกเกรดแล้วมาขายในประเทศเนี่ยไม่สามารถจะทำได้นะคะต้องขออนุญาตก่อนค่ะ
อ๋อคืออันนี้เฉพาะต่าง
เพราะว่าถือว่าเป็นค่ะเพราะถือว่าเป็นการค้าขายอ่าผลผลิตสินค้าเกษตรในประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะอ่าก็
ค่ะ
จะมีกฎระเบียบนะคะดังนั้นเนี่ยในด้านของผลกระทบไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือว่าด้านลบจากการเข้ามาของล้งต่างชาตินี่จะมีผลกระทบยังไงบ้างกับตลาดผลไม้ในบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ ถ้าในแง่บวกนะคะ ที่เห็นชัดเจนก็คือว่าตลาดส่งออกผลไม้ไทยนี่ขยายตัวสูงขึ้นมากค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องต้องก็ต้องยอมรับ ด้วยว่าลงต่างชาติช่วยขยายตลาดส่งออกผลไม้ไปประเทศ จีนมากมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ราคาผลไม้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วย ยิ่งผลคุณภาพดีตามความต้องการของตลาดต่างประเทศนะคะ ก็จะจูงใจให้เกษตรกรเนี่ยผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพให้ตรงกับมาตรฐานการส่งออกนะคะ แล้วก็การมีล้งในพื้นที่เนี่ยก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ
อืม ค่ะ
ยิ่งช่วงที่มี ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ มีการตั้งล้งอยู่ในพื้นที่ก็จะมีการจ้างงานในในสวน แล้วก็มีการจ้างงานในโรงงานนะคะ แล้วก็ทางเกษตรกรเองก็มีช่องทางนะคะ ปกติเมื่อก่อนนี้มันยังไม่มีล้งผลไม้ล้งต่างชาติก็เราก็ขายให้กับพ่อค้าในท้องถิ่นอย่างเดียว ปัจจุบันเราเกษตรกรก็มีทางเลือกในการจำหน่ายผลผลิตนะคะ ไม่ได้ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลางอย่างเพียงอย่างเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือว่าราคาผลไม้ไทยเนี่ยณราคาตลาดราคารับซื้อหน้าสวนนะคะ ขยับขึ้นสูงมากค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ
อืมค่ะก็แสดงว่าผู้ค้าผลไม้เกษตรกรผู้ขายผลไม้นี่ก็น่าจะยิ้มได้นะคะสำหรับราคาที่ดีขึ้นก็คือสินค้ามีคุณภาพมีคนมารับซื้อแล้วก็ขายดีส่งออกได้ดีด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเทียบกับเมื่อก่อนก็คึกคักมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะทีนี้อืมค่ะ
แล้วก็อีกอีกอีกตัวหนึ่งค่ะ มีมันมันเอ่อการมีล้งเข้ามาเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เรื่องช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ก็คือว่าเอ่อมันจะมีการทำสัญญาหมวดเหมาสวนล่วงหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกษตรกรก็มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถขายผลผลิตได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเกษตรกรของเราเนี่ยเป็นวัยผู้สูงวัยซะส่วนใหญ่นะคะ
อืม
การขายแบบเหมาสวนเนี่ยเกษตรพอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยล้งเขาจะเข้ามาดำเนินการเก็บเองหมดเลยอะค่ะ มันก็แก้ปัญหาตัวนี้ของเกษตรกรไปได้ค่ะ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าลงนี่ก็คือมาเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุตสาหกรรมในการอยู่ในอุตสาหกรรมผลไม้ไทยนะคะก็คือช่วยทำหน้าที่นะคะเป็นตัวกลางในตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผลักดันเรื่องของการส่งออกผลไม้ไทยทำให้สินค้าผลไม้ไทยนี่ก็คือผลักดันให้เกษตรกรพัฒนาแล้วก็มีผลไม้ที่มีคุณภาพส่งออกไปแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะก็เป็นการยกระดับในส่วนของผลไม้ไทยที่จะส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศด้วยนะคะทีนี้ถ้าในมุมมองของนักวิจัยเนี่ยคุณคณิษฐาพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยค่ะผู้ประกอบการล้งเองเนี่ยเขาควรจะต้องมีการพัฒนายังไงต่อไปสำหรับสถานการณ์ในการแข่งขันหรือว่าในการที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาเรื่องของการส่งออกผลไม้ไทยนะคะ
ในตัวของล้งเองเนี่ยค่ะ คงจะต้องมีการเพิ่มศักยภาพนะคะ ในการคัดคุณภาพของผลไม้ที่จะส่งออกสู่ตลาดนะคะ
ค่ะ
ให้มีให้ให้ให้ตรงตามมาตรฐานสินค้าส่งออกนะคะ
อืม
ในตัวของตัวในในตัวสินค้าผลไม้เพื่อการส่งออกเนี่ย จะต้องได้มาจากสวนที่ผ่านการรับรอง จี เอ พี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวโรงคัดบรรจุเองก็ต้องได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วย
ค่ะ
ผลไม้ก็ต้องปลอดสารเคมี
อืม
ปลอดอที่ต้องห้ามแล้วก็ปลอดพวกแมลง
ค่ะ
ของตามข้อกำหนดของประเทศปลายทาง ตัวเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ลงจะต้องดำเนินการให้ได้มาตรฐานค่ะ
ค่ะ อ่าซึ่งเราก็มีระเบียบเรื่องนี้อยู่แล้วสำหรับเรื่องของผลไม้ส่งออกนะคะแล้วก็ลงก็ควรจะต้องรักษามาตรฐานแล้วก็อาจจะมีการยกระดับมาตรฐานต่อไปในอนาคตด้วยนะคะทีนี้เรื่องของในภาคการส่งออกผลไม้ของไทยนี่ตอนนี้ก็ถือว่านำรายได้เข้าประเทศได้เยอะเลยนะคะสำหรับผลไม้ส่งออกในมุมของ
ค่ะ
TDRI เองเนี่ยค่ะคุณคณิษฐามีข้อเสนอแนะยังไงบ้างไหมคะสำหรับเรื่องของการพัฒนาการส่งออกผลไม้ของไทยไปยังตลาดต่างประเทศนะคะ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ คือตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเราเนี่ยพึ่งพาตลาดจีนมากเกินไปค่ะ ตอนนี้ต้องถือว่าเป็นตลาดเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เราส่งออก เพราะฉะนั้นรัฐนะคะ ก็ควรจะขยายตลาดไปยังตลาดอื่นที่มีศักยภาพด้วยนะคะ ตลาดเก่าเราก็รักษาไว้อยู่นะคะ ตลาดใหม่เราก็มองเผื่อไว้นะคะ ตลาดสำคัญสำคัญที่เรามองไว้ก็คืออาจจะเป็นตลาดตะวันออกกลาง
อืม
อินเดีย หรือว่าตลาดที่มีคนเอเชียอาศัยอยู่ ซึ่งคนเอเชียนี่เขาจะคุ้นเคยกับผลไม้เมืองร้อนของเราค่ะ
ค่ะอืมค่ะก็คือเราควรจะขยายตลาดไม่ใช่เฉพาะตลาดจีนอย่างเดียวแต่ว่าความต้องการของผู้บริโภคในตะวันออกกลางก็ยังมีอินเดียเอเชียก็ยังมีของเขานี่เป็นยังไงบ้างคะพอจะมีข้อมูลไหมคะว่าผลไม้ชนิดไหนที่เขาต้องการบ้าง
หมายหมายถึงที่ไหนคะ
ตลาดอื่นๆนะคะอย่างตะวันออกกลางอินเดียหรือว่าเอเชียอื่นๆนี่เขาเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อเท่าที่เคยคุยนะคะ เขาก็มองว่าถ้าเป็นตะวันออกกลางเนี่ย ตลาดลำไยเนี่ยน่าจะมีศักยภาพ อาจจะไปทดแทนอินทผลัมได้
อืม อ๋อ ค่ะ
หรือว่าตลาดที่คนเอคือคือถ้า ถ้าเป็นคนเอเชียนะคะอย่างสมมุติ
ค่ะ
เป็นอเมริกาหรือยุโรปเราอาจจะส่ง ทุเรียน มังคุดเงาะอะไรพวกเนี้ยไปได้ค่ะ
ค่ะอืมค่ะก็ยังมีความต้องการหลากหลายสำหรับเรื่องของการส่งออกผลไม้ไทยไปยังผู้บริโภคในตลาดประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะคะขณะเดียวกันมีข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายไปสู่ภาครัฐยังไงไหมคะสำหรับในการจะพัฒนาเรื่องของผลไม้ส่งออกของไทยนะคะ
อ่า ในเรื่องของ การกำกับดูแลนะคะคือ
ค่ะ
คือเรื่องของ เรื่องล้งผลไม้นะคะที่
ค่ะ
อาจจะมี การทำสัญญากันระหว่าง ล้งผลไม้กับ เกษตรกรนะคะตัวเนี้ยจะเป็นปัญหาอยู่ก็คือว่ามีการทำสัญญาแล้วล้งอาจจะไม่ปฏิบัติตามสัญญานะคะเช่นอาจจะไม่เข้าไปเก็บเกี่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
ในฤดูการผลิตนะคะช่วงนั้นราคาผลไม้ตกล้งก็อาจจะไม่เข้าไป
อือฮึ
หรือว่าไปเปลี่ยนแปลงสัญญาหลัง หลังหลังการทำแล้วทำให้เกษตรกรเสียเปรียบอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวนี้ก็เป็นเรื่องการเฝ้าระวังและติดตามพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมค่ะ
ค่ะ อืม
ตามพรบการแข่งขันทางการค้านะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะที่ฝากไปยังหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะในการกำกับดูแลเรื่องของล้งนะคะที่ต้องเป็นไปตามระเบียบแล้วก็ต้องทำให้เกิดการรักษามาตรฐานยกระดับมาตรฐานต่อไปนะคะเพื่อที่จะช่วยหนุนเรื่องของการส่งออกผลไม้ไทยไปยังตลาดต่างประเทศนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณคณิษฐาได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากงานวิจัยของ
ค่ะ
TDRI นะคะแล้วก็เห็นภาพสำหรับเรื่องของผู้ประกอบการล้งนะคะทั้งล้งที่เป็นผู้ประกอบการไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะรวมไปถึงการผลักดันตลาดผลไม้ส่งออกไปยังประเทศต่างๆด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI นะคะคุณคณิษฐาปกินำหังค่ะนักวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาของ TDRI นะคะสำหรับล้งผลไม้ไทยกับการแข่งขันในเวทีโลกนะคะก็ต้องบอกว่าล้งก็คือผู้ประกอบการที่อยู่ในจุดที่มีการคัดบรรจุผลไม้นี่นะคะมีรูปแบบของการดำเนินการหลายแบบเลยแล้วก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะที่จะยกระดับผลไม้ไทยไปสู่การส่งออกด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการส่งออกในเวทีโลกด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าผลไม้ไทยเนี่ยยังมีจุดแข็งแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการของหลายๆตลาดแต่ว่าขณะเดียวกันคู่แข่งก็มีนะคะดังนั้นงานวิจัยชิ้นนี้ของ TDRI ก็จะเป็นส่วนสำคัญละค่ะที่จะได้ข้อเสนอแนะไปสะท้อน